ปิดเราได้ สบายดีป้าลุง อย่างก่อนสิไปเจาะหมึกปลาดำเนาะ <coughs> ไอ้เฮ็ดมันสิถือหัว น่ะ <coughs> เอาก็ไปสุดความ เอาถอดออกรถถอดออกรถกันมาใส่กัน ถิ่มนี่เนาะ ถิ่มไปเนาะ หลายคอมเมนต์เนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ คอมเมนต์มาว่า ให้ไปหาหมอ จังซั่นจังซี่เนาะ มาเลยเด้อน้องถาเลยค่ะ <coughs> หยาก็จะเข้าไปใกล้มันติ ดีใช่ไหมลูก หันหน้ามา อืม ฮะ ตุทา โดยมามามา มามาเขารอมา โอ้เขารอก่อน พี่พี่อย่าลัดชื่อเลย หืม น้องอยู่ทางไหนลูก น้องอยู่ทางไหน หลายคนเพิ่นก็ว่าน้องสาวหล่าขาวขึ้นเนาะขอบคุณจ้า ใส่ครีมใส่เพิ่นนะ ใส่ครีมอิหยังถ่ายเบิ่งแหน่ ใส่ครีมในร้านนี่นะพี่น้องบ่แพงดอก เอ้า ปีนเผา ห้องน้องดู น้อง น้องเอ้ย น้องไก่ อะ ห้องไก่ดู ห้องไก่ดู <coughs> บ้านจะไปนะอย่างเองพี่น้องเอ้ย ไม่บ่อยากไปแน่ใส่ฮะอุ้มอุ้ม จุ่มแน่จุ่มแน่ หึ ห้องประดำดู ห้องประดำดู ประดำลูกได้อีบ่เศร้าหรือบ่ โอ้มันสิมาหยาดโหลดกันอีกแล้ว บ่หยาดกันเด้อ อย่าจกปากอย่าจกปากมันบอกง่ายมาออก เอามือออกหน่อย เบิ่งบักน้อยเอามือออก ห้องน้องดู <laughs> สิญาติโหลดกันอีกแล้วนี่ ใช้ลูก เป็นได้มันหยุบแล้ว <coughs> ไปหนาติลูกไปหนาติ น้อยอย่าไปหาได้ไปดำ ไปหนาลูกไปหนาเป็นบ่เบิ่งเบิ่งหลากดให้มา ไปเยี่ยม เออน้องแล้วมันโง่เป็น เห็นแล้วโง่เป็น พอประดำใครแน่แล้ว นี่มันก็ มันก็บ่ได้ไข่แห้งแล้วเนาะ มันก็แวะไปดิ ขึ้นล้างขึ้นล้างบักลาขึ้นล้าง อย่าพาเด้อให้อ้ายขึ้นก่อนให้อ้ายขึ้นน้ำ บ่ให้อ้ายขึ้นล้างบักห้ำขึ้นนะ เอา เอาปจิล้นเฮียง ขึ้นล้างห้ำน่ะ ยู อุ้ย อย่ายู่น้องแห้ง ห้าม เอาออกมาพี่ลูกออกมาพี่มา ให้ไก่ออกมาลูกเอาออกมา มันฆ่าแล้ว มาละเอาออกให้มาลงก่อน ลงก่อนมาครับลงก่อนมา บักลาลงก่อนโง่ออกโง่ออก เออมันละหูจักโง่เนาะโง่ออกดิ บักลาลูกบักลาลูก ปูพาประดำปู
มามามาเดินพี่ลูกมา
<laughs> คักบักก่อนนะ มันก็อันนั้นได้เนาะประดำ มันก็บ่ได้บวมแห้งเนาะ
เออมันแหวกมัน
เออ ก็กินยาตัวนั่นแหละ
สบายดีพี่น้องกินยาอันนั้นเด้ยาต้านเชื้อว่านี่
อืม ก็กินตัวเก่าเนี่ยหาก็กินเทื่อเดียวนะตัว
อืม
นี่ เมื่อวานนี้ยังมันไข่แห้งเลยดอ
งูออกงูออกโอ้ยเอ้ยให้อ้ายลุกก่อนนะลูก เออมังหยาเต็มบ่ละมังหยานะ
อายุกอายุก ว้ายบักน้อยๆนะนะ เช็ดมูกแน่
โอ้ย
พี่เอาขี้มูกเจ้าของ แน่นอกนะมันหมวกมันหูจักใส่
ได้ได้หนาว
เพิ่นยังหึง
เหยียบนะตี้อ้ายกะน้องก็เหยียบนะตี้อ้ายถูกบ่ขึ้นก็ได้ ไปแล้ว
ยัง โหดเขาอีซุยน่ะไปเลย โหดพวกนี้พันออก ให้กระตื่นน้ำก็มี เจ๊เอื้อยก็ให้กระตื่น <laughs> สวยๆสิฮะเอา ผายเอาอีหยังเมื่อ อยู่ไปบัดนี้อืมไป โง่โง่บักคำโง่เป็นนะ
โอ้
<laughs>
โง่ออกมาลูกโง่ออกมาโง่เขาวะนะ
ก่อนเหยียบยังเลย อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะบักง่ายสิขึ้นกองเพื่องบาดนี้
อืม
มึงอยา อืม
ยังไม่ให้ไก่ผัก
ให้เพิ่นว่าให้ให้หำออกมาหำหำ
ยังไม่ให้ไก่ผัก
เอ้า น้องก็บึบบึบอ้ายก็จะขึ้น โอ้ย ให้ลูกให้อยู่หำอย่าเข้าไปนะฮะ โอ้ยด่าก็ออกพอด่า อ่ะ
โอ้
อีมันลงคอยเอาอีเลยเด้อเสือตัวนี้นะเด้อ มึงดูมึงหยาเต็มเลยนะ
มัวบางหยาได้เจ้านี่
น้อย
อืม อืม อืม
เก็บห้องเจ้าของค่ะนี่ไปเก็บห้องน้องโอ้ย
อืม บางหยาเต็มเลยจ้ะ
เออน่ะ
แม่เจ๊นะแม่
อืม
น่ะ
เจ๊ สวย
เก็บบ่ผ่าอยากเล่น
บายบาย
อืม
มามามา
ตัวละยุไว้ อย่าไปหาให้ที่ไอ้ไก่ก็ได้
ขี่ขึ้นน้ำทางพี่นะลูกขี่ขึ้นน้ำทางพี่
ขี้มูกย่อยว่าเสร็จ อย่ามากินนะยัง เอามากินไปยังลูก อ่ะ ยูออกมา
ออกมาออกมา
เออเออหมอน้องหมอยันอายขึ้น
ลงเหรอ
อืมเห็นทำนะ ล่วงขึ้น พ่อบ้านรถตัวมา
อันว่าอันเอาโจ้หลักรถกังเว้น
มาชีสว่าง
อืม
มาชีสว่างนะ
ก็ไล่ชดกันจนจบ
ไพ่มาชีสว่าง
จ้า
<laughs>
นี่อีดวงมาว่าว่านี่ ตอนมาขึ้นมาคำคำ
ฮึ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 
นัวให้
น้องลงมาก็ก่อยเลย
จำช่วงถึงนี่
อ้าวอ้าว
อ่ะให้อ้ายขึ้นน้ำหน่อยตีลูก
เนี่ยนะ เออเออเออ
ให้อ้ายขึ้นขี่น้ำหน่อยตี
อืมอายก็จนปิว
อ่ะให้อ้ายซ่อนอ้ายซ่อนอ้ายจอดก่อน จอดก่อนให้อ้ายซ่อนอ่ะขึ้นอ้ายขึ้น ขึ้น ให้อ้ายขึ้นลูกขึ้นให้อ้ายขึ้นก่อน
<laughs> โอ้กูอยากจูงไงลังนี่เลยมาห้ามกันยับข่าวอีนี่ตีลงให้นอกให้อ้ายนางน้ำ
เออเออไปบ้านี่
<laughs> โอ้ กูอยากมึงไงลังอีนี่ อ่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมที่ถ่ายรูปภายนี่ <laughs> ลงไปไว้ ก็แม่นมึง
เอาลงน้อง
โอ้ย น้องก็ได้
เดียวแหละเอ้ยคือน้องน้องนะ
คุ้มแล้วคุ้มพันลงอย่าง ใครไปใช้ก่อนเนี่ย หาคุดดีบ่
ล้อมันจะเรียนมุน
ไอ้ดูนั่นนะเย็น
อ้ายขึ้นลางอะ โอ้อ้ายยังบ่ได้ขึ้นซ้ำน้องไปเลย อู้อ้ายใส่หัวแล้วยอมแล้วว่าซั่น อืมไปเลย ไปยังน่ะละ ห้องไอ้ไข่นะเนี่ยเห็ดนะฮะ ห้องไอ้ไข่ลูก ห้องไอ้ไข่ โดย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  อ่าขึ้นขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้องไอ้ไอ้ขึ้นก่อนเหยียบ เหยียบมาห้ามเหยียบ บ่ตกบ่ตก สิล้นบ่ เออล้นก็ล้น จะเป็นอิหยังจะว่าอิหยัง
บ่เล่นก็เปิดไพ่ไว้หมอนี่นะบ่ขี้ก็เปิดไพ่ไว้คณะว่า